มาค่ะพี่น้องมาเบิ่งให้เห็นเต็มตากับ NISITSERUM สิบอกว่าไปซื้อเที่ยวแรกนี้ไปได้มาจากเซเว่นจะสาว ใส่แล้วดีคักพ่อแม่เอ้ยเซรั่มอีหยังซะมาดีแท้หนาสาวีนี่จากส้มๆสิบอกเลยว่ามันนุ่มมันใสขึ้นรูขุมขนเนี่ยกระตื้นขึ้นหลาย ติดใจฉันตัวพี่น้องก็เลยทักไปถามเพจนิสิตไทยแลนด์บอกเลยจ้าสาวโปรโหดคือโกรธผัวมากคุ้มคักคุ้มแน่ NISITSERUM ห้าขวดมาบัดนี้สาววีสีท่าให้เบิ่งบัดนี้เลย เห็นบ่พี่น้องเนื้อเซรั่มนี่มันสิเป็นน้ำนมเข้มข้นจากสารสกัดเกลือหิมาลายันเลยเด้ทาคราวเดียวซึมเข้าผิวเฮายังไหวอ่ะบ่มีเหนียวหนาเลย คนผิวมันหรือว่าผิวแห้งยังเฮาก็ใส่ได้เบิดบ่มีแพ้จ้าเฮ็ดให้หน้าใสแจ้งสว่างสีขาวๆปานนั้นเลยเด้เทิงริ้วรอยหน่อยๆมองร่องแก้มมันก็เบิ่งตื้นขึ้นฮอยสิวกระจางลงหลายก็คือเดี๋ยวสิแบ่งให้อีแม่เราใส่น้ำจ้าหน้าเราเนี่ยสิได้ดีขึ้นคือกันใส่แล้วปานเป็นผู้สาวซ้ำหน่อย แล้วตัวนี้เขาบ่ใส่น้ำหอมเด้ออีแม่เราคือสิมาคักอยู่ดอก อันต่อมาคือกันแดดน้องพลอยชมพู่อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำผุนตัวได้มาสองขวดพี่น้อง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกพุ่นเด้อร้อยไว้ใส่เองขวดนึงอีกขวดนี่จะให้อีนางหลานสาวไปใส่มากหลายตัวน้องพลอยชมพู่นี่สบู่ก็มีได้พี่น้องเดี๋ยวนับเบิ่งก่อนจะข้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดปาดแปดก้อนให้มาหลายคักแจกได้เบิดคุ้มเทิงเอื่อยเทิงอายพี่นางอาวอาไปแบ่งกันใส่เลย สุดท้ายกับสินค้าใหม่วาซานครีมนิสิตส่วนผสมเกลือหิมาลายันคือกันบ่เป็นเกลือใส่แกงหน่อไม้เด้สาววีที่สิขอเอาไว้ใส่เองก่อนสิได้สวยคูณสองเทิงเบิดดีสิบหกชิ้น ราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็ม สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท คุ้มคักคุ้มแน่สิฝากลุงฝากหลานฝากพี่ฝากน้องได้เบิดช่วงสงกรานต์เนี่ยอย่าลืมไปสั่งซื้อกันเด้อพี่น้องโปรโมชั่นดีๆสั่งซื้อตั้งแต่มื้อนี้ฮอดสามสิบเมษาเลยจ้าแอบซิมจ้าทางแบรนด์เนี่ยเพิ่นแถมถุงผ้ารักโลกมาให้อีกหนึ่งใบเอาไปใส่กันสุดๆคุ้มสุดๆเลยพี่น้อง